สแตน วาวรินกา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า วันนี้นักหวดเลือดสวิสจะมีอายุ สามสิบเอ็ด ปี วาวรินกาคว้าแชมป์เทนนิสอาชีพครั้งแรกในรายการโครเอเชียโอเพ่นในปี สองพันหก เขาขึ้นชื่อว่าเป็นนักหวดที่เล่นแบ็คแฮนด์ได้ทรงพลัง จนจอห์น แมคเอนโรอดีตนักเทนนิสระดับตำนานถึงกับยกย่องว่าเป็นนักหวดในยุคนี้ที่เล่นแบ็คแฮนด์มือเดียวได้ดีที่สุด
Be the youngest
ปีที่พีคสุดของวารินกาคือปี สองพันสิบสี่
days over
ที่เขาออกสตาร์ทร้อนแรงตั้งแต่แกรนด์สแลมรายการแรกของปี วารินกาคว่ำราฟาเอลนาดาลมือหนึ่งของโลกในเวลานั้น สามต่อหนึ่ง เซต คว้าแชมป์ออสเตรเลียนโอเพ่นซึ่งเป็นแชมป์แกรนด์สแลมครั้งแรกในชีวิตของตัวเขา และอันดับโลกพุ่งขึ้นถึงมือสามของโลก ซึ่งเป็นอันดับโลกดีสุดที่เขาเคยทำได้ จากนั้นในช่วงปลายปี วารินกายังเป็นกำลังสำคัญพาทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์คว้าแชมป์เทนนิสทีมชายชิงแชมป์โลกเดวิสคัพ สองพันสิบสี่ โดยรอบชิงชนะเลิศสวิตเซอร์แลนด์เอาชนะฝรั่งเศส สามต่อหนึ่ง คู่ เป็นแชมป์เดวิสคัพครั้งแรกของทีมชาติแดนนาฬิกา ปีที่แล้วแชมป์แกรนด์สแลมรายการที่สองของวารินกาก็มาถึงในเฟรนช์โอเพ่นปี สองพันสิบห้า หลังจากเขาหวดเอาชนะโนวัคโยโควิช สามต่อหนึ่ง เซต ดับความฝันของนักหวดเบอร์หนึ่งของโลกที่ยังไม่เคยคว้าแชมป์ที่โรลังการอสได้เลย ทำให้เขาเป็นนักเทนนิสเพียงแค่คนที่สองต่อจากโรเจอร์ เฟเดอเรอร์ที่เอาชนะทั้งนาดาลและโยโควิชในรอบชิงชนะเลิศแกรนด์สแลม ปีนี้ที่ฤดูกาลแข่งขันเริ่มต้นไปได้แล้ว สาม เดือน วารินกาคว้าแชมป์ไปแล้ว สอง รายการ ทั้งที่อินเดียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และเฟรนช์โอเพ่นที่กำลังจะมาถึงในเดือนพฤษภาคมนี้ วารินกาในฐานะแชมป์เก่าก็เป็นหนึ่งตัวเต็งที่คู่แข่งนั้นจะประมาทเขาไม่ได้เป็นอันขาด